ยังไงล่ะจ๊ะตัวคูณของเรามันมาถึงขั้นขนาดนี้แล้วคูณเก้ามันมาแล้วท่านผู้ชมวายมาทั้งแถวแบบนี้อีกแล้วนะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เท่านั้นนะจ๊ะ กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของเรากันด้วยนะจ๊ะอยู่ในเกมคริปโตโกอีกแล้วนะจ๊ะต้องบอกก่อนเลยว่ามาเล่นเกมนี้เราพกทุนกันใหม่ที่ สองพัน แต่เริ่มต้นกันที่ bet ละห้าสิบนะจ๊ะ bet ละห้าสิบของเราจะเป็นเช่นไรจะคุ้มค่าหรือเปล่าก็ไม่รู้มารอชมกันได้เลยนะจ๊ะอือหือ ยังไงดีล่ะจ๊ะจังหวะนี้พอจะมีวี่แววสู้กับเขาได้บ้างหรือเปล่าโอ้โห วายมาทั้งแถวแบบนี้ปังปุริเยไปอีกแล้วนะจ๊ะอือหือสุดจึงมากเมตาดไม่ไหวแล้วนะจ๊ะโอ้โหมีตัวเชื่อไหมมีตัวเชื่อไหมต้องมีแล้วล่ะนาทีนี้นะจ๊ะบอกเลยไม่มีอะไรฉุดเราอยู่แล้วก็บอกแล้วว่าบอมีกำไรก็ค่อยขยับเป็น bet ละหนึ่งร้อยนะจ๊ะอือหือ bet ละหนึ่งร้อยของเราจะมีโอกาสได้เข้า free spin หรือเปล่าหรือว่านอกรอบเขาจะแจกดีขนาดไหนก็ไม่ขอบอกนะจ๊ะขอให้เพื่อนๆได้ดูกันเอาเองว่า เกมนี้มันปังขนาดไหนยังไงมีตัวเชื่อไหมอือหือโชคดียังมีตัวเชื่อมาหน่อยหนึ่งนะจ๊ะดีกว่ามันไม่มีตัวเชื่อมนะจ๊ะแกอ่ายังไง ยังไงดีละจ๊ะ bet ละร้อยสู้ตายมากแม่สู้ตายสุดๆโอ้โหรู้เรื่องอีกแล้วอ่ายังไงดีละจ๊ะจังหวะนี้จังหวะนี้เพื่อนๆว่ายังไงคือต้องมาแล้วป้างงแล้วป้าโอ้โหอะไรกันเนี่ยมาแน่ๆแล้ว free spin โอ้โหมาทั้งหมดหกตัวเข้าไปเลยสิบสี่รอบนะจ๊ะ free spin เริ่มต้นกันที่ bet ละหนึ่งร้อยต้องบอกก่อนเลยนะจ๊ะว่าเกมนี้ถ้าตัวคูณสะสมได้ก็สะสมตัวคูณไปเลยนะจ๊ะแกสิบเอ็ดรอบของเราไม่รู้จะมีวี่แววขนาดไหนแต่ถ้าตัวคูณเราเยอะไว้ก่อนอย่างน้อยๆถ้ามานิดนึงแต่มันคูณนี้มันคูณเยอะมันก็คุ้มแล้วนะจ๊ะแล้วยิ่งเกมนี้เวลาวายมาวายเขาจะมาทั้งแถวตั้งทุกคนคือมันจะแบบว่าตาดไม่ไหวแล้วอือหือ ยังไงตัวคูณของเราตอนนี้คูณหกเข้าไปแล้วท่านผู้ชมคูณเจ็ดวายยังไงกับ คูณเจ็ดของเราโอ้โหต้องมาแล้วป้าเออห้ารอบที่เหลือของเรามันมาหน่อยเหอะอย่าสู่คิดก็พอนะจ๊ะลูกแม่ยังไงดีจ้าคูณแปดเข้าไปแล้วมันมาอีกหรือเปล่าจะมีให้ลุ้นอีกหรือเปล่ายังไงวายมาแล้วป้าเออมันต้องมาแล้วป้าแกยังไง โอ้โหคูณสิบเต็มคาราเบลไปเลยอะจ๊ะก็บอกแล้วตู้คูณยิ่งเยอะยิ่งดีช็อตนี้ช็อตเดียวฟาดกันมาที่ เจ็ดพัน กว่าบาท แล้วเหลืออีกสี่รอบที่เหลือของเรานะจ๊ะแกโอ้โห สี่รอบนี้มีลุ้นแน่นอนนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงยังไงกันต่ออือหือสามรอบเข้าไปแล้วนะจ๊ะโอ้โห รอบสุดท้ายของเราว่ายังไงกันต่อโอ้โหเอาซีฟาดได้ฟาดจริงๆนะจ๊ะแกอ่าเอาฟาดเลยฟาดไม่หยุดไม่หย่อนฟาดไม่ยั้งจริงๆนะจ๊ะอือหือวายมาขนาดนี้เต็มคาราเบลไปเลยกับตัวคูณที่คูณสิบหกโอ้โห เป็นไงล่ะจ๊ะตัวคูณของเราจะหนักจะเต็มอีกแล้วนะจ๊ะงานนี้ไม่ธรรมดาไปไหลมากแม่โอ้โหฟาดกันมาที่สองหมื่นช็อตเดียวโอ้โหสิบสี่รอบของเราจะฟาดกันที่สองหมื่นแปดพันก็อย่าลืมนะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมกันในคลิปวิดีโอหน้าด้วยนะจ๊ะ